แกจะนอนแล้วอ่ะพี่ ไม่ได้นอนเหรอคะอยู่บ้าน
ตัวเนี้ยเป็นมอยเจอไรเซอร์นะคะผสมวิตซีแล้วก็มีคอลลาเจนนะทุกคน
เฮ้ย โอ้โห เวลายังไม่เดินเลย
อ้าวเหรอยังเหรอไม่ได้เหรอเริ่ม
โอ้โห ได้ดิแต่ว่าชอบที่แบบว่าคุ้มค่า
เอ้ยเนี่ย มันเป็นมอยเจอไรเซอร์แล้วคือเอาฟิลเตอร์ออกด้วยค่ะนี่นะคะหน้าฉ่ำวาวเงาใสสดใสแบบ
หน้าพี่สวยมาก
หน้าใสแบบนี้ก็คือตัวนี้เป็นมอยเจอไรเซอร์ซึ่งจะบอกว่าคนที่เริ่มใช้เรตินอลต้องโดนตัวนี้เพราะว่าปกติเนี่ยเรตินอลคืออะไรต้องบอกก่อนว่ามันคือวิตามิน A วิตามิน A เนี่ยมีส่วนในช่วยเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวกระชับรูขุมขนหน้าใสเกี่ยวกับเรื่องสิวทีเนี้ยคนที่โดนเรตินอลไปเนี่ยแล้วเกิดการระคายเคืองอ่ะอาจจะผลัดเยอะเกินไปแต่อันนี้เป็นเรตินอลที่เลียนแบบธรรมชาติถึง3ชนิดเพราะฉะนั้นเวลาที่มันผลัดเนี่ยมันจะผลัดแบบเป็นธรรมชาติเหมือนเป็นอายุของการผลัดเซลล์ผิวของเราแบบธรรมชาติ
ขอโปรก่อนได้ไหมจ๊ะ
โปรไม่รู้ค่ะ
เอ้ย
อ่านไม่ถึง โปรตอนนี้นะคะสำหรับ 4 in 1 Moisturizer Retinol เนี่ยราคา349แบบสวยๆเหลือ349แล้วจากปกติ
เหลือ 39แล้ว
23,000 บาท
แล้วกันแดดเท่าไหร่ที่จะให้ไปอ่ะ
กันแดดเป็นของแถมค่ะให้ฟรี ใช่
4 ชิ้น
ใช่3ชิ้นให้ฟรี
ไม่ทั้งหมด4 ชิ้นกันแดด3มอยเจอร์
ใช่ในราคา349 Moisturizer
โอ้โหข้างหลังโคตรจึ้งอ่ะพี่ดูข้างหลังนี่ทำถึงมากเลยตั้งแต่หัววันเลยอ่ะ
Retinol เดี๋ยว เดี๋ยวเริ่มเลยเหรอ
ตั้งแต่หัว
อ้าวเราไม่ได้เริ่มถ่ายแล้วเหรอ
ใช่
ยังไม่
เอาเวลาเริ่มเดินค่ะเริ่ม
เวลาเริ่มเดินเวลาเริ่มเดินเวลาเริ่มเดินเลย อันนี้ก็คือช่วยเอาฟิลเตอร์ออกได้ไหมเพราะว่า
อุ้ยหนูไม่เคยใส่เลยนะ
เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆ
แรงมาก หลบกล้องก่อนนะฉันขอหลบกล้องก่อนเนาะ
เอาดีๆ
ไม่เคยใส่แม่พูดอย่างนี้เดี๋ยวคนก็คิดว่าหนูใส่นะ บ้าบอ
เฮ้ย
ไม่แสบ
ไม่แซบ เอฟเฟกต์ ไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
อะไรแป๊บนึงนะทุกคน
เอา
แต่งสวย
อ๋อไม่มีจริงอ่ะ
ไม่มี
อุ้ย
เอาออกแล้วอ่ะ
อ่ะนี่ให้ดูด้วยตาเนื้อว่าอันนี้คืออันเนี้ยลงก่อนที่จะแต่งหน้าเมคอัพ
อ่ะ
มันจะช่วยให้เมคอัพติดทนแล้วก็ไม่หยาหยาไม่ได้รู้สึกว่ามันเหนียวหรือหนักหน้า
แล้วก็ให้กันแดดไปอีก3 ซอง
ใช่
ไม่ต้องจ่ายเพิ่ม
แล้วกันแดดอันเนี้ยเป็นกันแดดที่ขายดีของ Skin Sista อ่ะทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาต้องพูดชื่อแบรนด์ก่อนทุกคนน่าจะรู้จักแล้ว Skin Sista
แล้วพี่แบบดูสุขภาพดีเหมือนอาบน้ำวันละ100 รอบ
เธอก็ดูรวยอ่ะดูรวยดูรวยจริงราศีจับราศีคนรวยจับจริง
อ๋อ พี่พูดยังไงพี่
โหดูหน้าเราดิใสเลยอะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้คือสภาพของคนอดนอนอันนี้สภาพของคนได้นอนเต็มที่ไง
ได้ เออ
ว่างใช่ไหม
ว่าง ว่างก็มาเลยค่ะมาช่วยกันเนาะ
อันนี้นะคะจะบอกว่ากันแดดอันนี้เป็นตัวท็อปแล้วก็เป็นตัวที่ขายดีมากของ Skin Sista ซึ่งถ้าเอา Moisture Retinol ไปก็จะได้แถมกันแดดในราคา 349 และตัวต่อไปหมดเวลายัง
ไปทีละ5ที
อ๋อ ยังไม่หมดอ่ะทาต่อเธอทาต่อเธอทาต่อได้เลย
โอ้ชอบว่ะชอบว่ะชอบว่ะ
ได้ได้
มาแค่นี้เหรอข้างหลัง
อุ้ยมันมาออกมาอย่างนี้เลยเหรออ่ะ
อ่ะเราไปไม่ต้องทาเยอะขนาดนี้ จริงๆเราไม่ต้องทาเยอะขนาดนี้เธอมาใกล้ๆเธอมาใกล้ๆอาจจะบอกว่า
มึงแล้วนะ
ตอนนี้ผัวกูมาอาบน้ำ เหมือนอาบน้ำคือจริงๆแล้วอ่ะมันคือเซรั่ม Moisture Retinol นะคะเอาไว้บำรุงผิวไม่ได้เอาไว้เหมือน อันนี้มันเหมือนโฟมล้างหน้าแล้วนะเธอไปล้างหน้าก่อนไป
ไม่ต้องล้างมีที่ช่วยค่ะ
อันนี้อุ๊ย no filter
No filter
ทามานะคะอันเนี้ยปุ้ยใช้เป็นประจำจริงๆ
เออมันเซ็ตผมได้ด้วยนะดู
<laughs>
นี่เอาจริงนะนักร้องผู้ชายเนี่ยพอเขามาขายของเป็นอย่างนี้กันหมดนะตั้งแต่พี่เวแล้วเมื่อคืน
จริงปะ
จริงพี่เวนี่หนักเลยมันคืออะไรอ่ะเหรอโยโย ชิมจุก้าเลย
มัน
เหรอ
มันคืออะไรมันคืออะไรคืออะไร
ชิมตะกร้าชิมตะกร้า
ทำอะไรกัน อย่างนี้เลย เออแม่ปุ้ยหน้าเด็กมากพี่ปุ้ยใช้ตอนไหนคะ
ใช้ตอนไหนใช้ตอนเช้า
ตอนเช้า
ตอนเช้าก่อนแต่งหน้าใช้ได้หรือจะใช้เป็นครีมบำรุงก่อนนอนใช้ได้แต่ว่าอย่าใช้เช้าเย็นเพราะมันจะผัดเยอะเกินนี่รู้สึกว่าวันเว้นวันกำลังดี
อืม ทาทับสิวได้ไหมคะ
ทาทับสิวได้เพราะว่าตัวเนี้ยเขาคิดมาแล้วว่ามันจะไม่อุดตันแล้วมันจะไม่ทำให้เห่อสิวเป็นตัวที่แบบ
อืม
ใช้ทาสำหรับคนที่เป็นสิวแล้วก็ต้องการความกระจ่างใส
อืม
เรียกได้ว่าเอาง่ายๆสั้นๆค่ะ ไม่ได้
เออ
ใส่เด้งใส่เด้งแน่นเพราะว่ามีคอลลาเจนช่วยให้ผิวแน่น
อืม
ผิวแบบกระชับ
คนท้องใช้ได้ไหมคะ
ใช้ได้อ่อนโยน
อ่า เขาบอกว่าตัวนี้หรือเปล่าที่เขาบอกว่าผิวสวยเหมือนคอตบอเลยอะ แบบคอตบ
ใช่
ใช่คอตบ
ใช่ไหม เอออบต
ไม่แป้ง
อบ
อสมท
และอีกตัวหนึ่ง
ตไหนวะ
เคาน์เตอร์แบรนด์เคาน์เตอร์แบรนด์ เออก็คือสิวผิวใส
อ่ะ
อ่า
ใช่คุมมันไม่หยา
ค่ะ
ไม่ใช่ตัวนี้แต่เป็นแป้ง
เออเออ อะไรวะ เลิศ
ทุกคนสามารถใช้ได้นี่รู้สึกว่าเทรนด์ของสุขภาพตอนนี้มันคือผิวสวยแบบงานผิวแบบว่าไม่ทาไม่หนัก แล้วก็ให้งานที่แบบไม่แต่งหน้าหนักอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ให้ดูสุขภาพดีแล้วว่าเทรนด์มันมามากผิว glow นะจ๊ะตัวนี้กดเลยกดได้เลยจริงๆค่ะจริงๆอ่ะคุยกับเจ้าของแบรนด์แล้วเขาบอกว่าวันเนี้ยจริงๆมาสร้างการรับรู้ไม่ได้เน้นยอด
อืม แล้วนี่ใครมา เออ
ครับลูก อะไรลูก อุ๊ย What's that มันคืออะไรอ่ะ
เอาไหมครับ เออ
Bumblebee อ่ะถือมาโชว์อ่ะ
กางเกงยีนเสื้อชุดนอนน่ารักมาก
ใช่ <laughs>
พ่อจะไม่แซวละ น่ารักน่าร
ลูกัพี่อยู่ไหนอ่ะ
ก ลูกพี่คนไหนคะ
ลูก
อ๋อลูกพี่เจนนี่หนูเป็นน้องของพี่กวินเหรอ
ผมนึกทุกคนครับพี่
โอเคถ้างั้นโอเคหลับอยู่ค่ะ
หลับ
อ้าวเป็นแสนกว่าแล้วพี่ไปไปไป
อุ้ยจริงเหรอ
จริงว้า
ว้า ยไปค่ะกดอีกค่ะเอาให้ถึงเท่าไหร่ดี
ย
ใครเข้ามาใช่ไหมใช่
ตั้งไว้เท่าไหร่มีของเท่าไหร่เอางี้ดีกว่า
เออ
ขายให้หมดไปเลยเหรอ
เดี๋ยวนะ
ไม่ต้องเหลือเอาไว้ส่ง อะไรเลยร้านสะดวกซื้ออะไรไม่มี
เออ ลูกค้าขอดูเนื้อกันแดดเดี๋ยวให้ดูอันนี้กันแดดให้ไป3ซองไม่ต้องจ่ายเพิ่มนะคะ
เธออ่านจากตรงไหนอะ
เฮ้ย
เอ้ยอ๋อ
นั่นก็ขอดูอยู่เต็มเลย ตั้งแต่ฟิลเตอร์แหละ อีเรื่องแน่เลยเปิดไปพี่ กัน
เดี๋ยวดูไม่น่าเชื่อถือ
ใช้ยังไงตอนนี้ใช้ก่อนแต่งหน้ากันแดดก็คือใช้ก่อนแต่งหน้าเหมือนกัน
กันแดดก็ใช้ก่อนแต่งหน้าจริงๆอ่ะขั้นตอนในการบำรุงผิวที่ถูกต้องคือลงเซรั่มเรตินอลหรือว่ามอยเจอไรเซอร์ก่อนอันนี้สำหรับคนที่รู้สึกว่าหน้าตัวเองอ่ะไม่ชุ่มชื้นหน้าแห้งแสบคันนะคะใช้ได้แล้วอันนี้ทาไปปุ๊บเราตามด้วยกันแดดซึ่งกันแดดอันนี้ไม่ได้ขายแถมไปกับถ้าใครซื้อโปรวันนี้นะคะ349ก็จะได้แถมกันแดดไป3ซองเอาไปลองใช้
อืม อืม
ซึ่งเป็นขนาดทดลองจริงๆเขาเป็นตัวท็อปอ่ะเขามีแบบหลอดด้วยเนาะใช่ปะ
อืม
แต่วันนี้แถมไปให้ลองใช้ก่อนแล้วบอกเลยว่าติดใจแน่นอน
อื
เพราะว่าปุ้ยก็ใช้อยู่มันเบาเราชอบกันแดดตัวเนี้ยคือทาไปแล้วมันรู้สึกว่ามันเบา
ม อ่าฮะขายแป้งเลยมา4
แล้วพอเรา
นาทีแล้ว
อ่ะโอเคขายแป้งขายแป้งขายแป้งต่อ
อ่ะแปรงแล้วเหรอนี่เพิ่งทาครีมกันแดดเอง
ครีมกันแดดแถมไม่ต้องพูดเยอะอันนี้คือแป้งเป็นแป้งแบบ
แป้งเจอยังอ่ะ
แป้งผสมรองพื้นที่มีบำรุงซึ่งจะบอกว่าอุ๊ยแป้งผสมรองพื้นมีบำรุงแล้วมันต่างจากคนอื่นยังไงคนอื่นก็บอกว่ามีบำรุง
ใช่ใช่ เนี่ยหนูอยากรู้มากเลย
เปอร์เซ็นต์ในการบำรุง
อืม
เท่ากับ เราเอาครีมบำรุงมาทาหน้า
เอาก็ไม่ต้องซื้อบำรุงแล้วดิ
ไม่ต้องก็คือ
งั้นยกเลิกมอยได้เลยนะคะเพราะว่า
ไม่ได้ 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 ขายด้วย
หัวเราะหัวเราะ
ไม่ได้ขายด้วย
ขายด้วย ขายด้วยค่ะ
อ๋อ ยิ่งใช้คู่ยิ่งดี
เออใช่
อ๋อ
ขายด้วย
จะบอกว่าแป้งที่มีผสมบำรุงเนี่ยก็คือบำรุงแต่ขั้นตอนบำรุงไปจนถึงเมคอัพเลยแป้งตัวนี้คุมมันกันน้ำกันเหงื่อแต่ปุ้ยอะชอบแต่งหน้าแบบ
เออ
glow glow ทีเนี้ยเทคนิคก็คือลงแป้งเฉพาะบริเวณที่เราไม่ได้อยากให้มันดูเงา
อ่ะเดี๋ยวหนูหยุดเวลาให้หนูมีคำถาม ที่บ้านไม่มีของเล่นกันใช่ไหม ชอบมากเลย
ของเล่นที่สนุกที่สุดคือของเล่นบ้านคนอื่น
โอเคไปต่อ
เธอว่างพาลูกไปเล่นบ้านคนอื่นบ้างแล้ว
บ้านพี่ไปได้ไหมล่ะเออ
ได้แล้วจะได้รู้ว่าลูกอ่ะไม่สนุกของเล่นในบ้านสนุกของเล่นบ้านคนอื่นข้าวบ้านคนอื่นอร่อยมีอะไรให้ลูก
อ๋อ
ลูกคนไหน
กินไหม
โอ้ยมีข้าวไข่เจียวไหมคะคือโดยปกติแล้วพี่ดารามาบ้านเนี่ยนอกจากหนูไม่มีอะไรให้กินเนี่ยต้องหิ้วอะไรมาให้ด้วย
ลูกคนไหน
แต่ก่อนเนี่ย เจอกันเนี่ยตอนนั้นลูกคนเดียว
ที่เรานั่งพูดกันเรื่องผู้ชายไง
ใช่ แล้วตอนนี้เป็นไงลูกสอง
ยังแซ่บเหมือนเดิมเอาเวลาไหนก่อน
เอาอีกปะ
ฮะ
เอาอีกปะ
ถ้าตอนนี้ยัง
จะเอกครั
เออ
บ
เอาหนูจับเวลาต่อนะ
วันนี้ก็เจอยูจินเลย
ได้ได้ มันแกไม่ให้กดเวลาสักทีเขินเป็นแล้วเมื่อวานเจอพี่บีพี่ทีเนี่ยเดี๋ยวได้เจอน้องอ่ะ
ยูจินเขินยังยูจินเขิน ไปแล้ว โอ้ย
ดูจินอยู่นะอ่ะไปเวลาแล้ว
อ่ะลงอย่างนี้ปุ๊บเห็นไหมมันจะเบลอร่องแก้มทันที
อืม อืม
แล้วหน้าที่รู้สึกว่าว้าวไม่มีแล้ว
ปกติ เท่าไหร่ปกติ
ปกติไม่รู้เท่าไหร่แต่วันนี้349เท่ากัน
990
ฮะ
9990
อ๋อ ลด 600 บาทเหรอ
ปกติ 990
ลด600 กว่าบาทพี่
990
990เหลือ349ตกใจหน่อยเวลาลด990เหลือ349อ่ะ
ว้าย ไม่เคยเกิดขึ้น
เอ
ในไลฟ์นี้เท่านั้น
อเฮ้ยราคาเต็มก็ไม่เตรียมมาด้วย
เฮ้ย ราคาเต็มเท่าไหร่ไม่รู้แต่วันนี้349ไปเลยจ้ะแถมกันแดดเหมือนเดิม
แต่ตอนนี้ลูกค้ากดได้319คูปอง4 โมง
เอาเหรออ่ะรีบกด่เลย319แป้งนะจ๊ะแป้งคุมมันกันน้ำกันเหงื่อแล้วที่สำคัญเหมาะสำหรับคนที่เป็นสิวมากเพราะว่าปกติคนที่เป็นสิวจะไม่กล้าใช้แป้งพับผสมรองพื้นเพราะมันจะอุดตัน
ใช มีกี่เบอร์จ๊ะ อุ้ยไม่กล้าว่ะ อุ้ยไม่กล้าว่ะ
เธอไม่มีสิว
อ๋อโอเคไป
หน้าทองตอนเนี้ย
หน้าทอง <laughs> โอ้โห ปาดเดียวอ่ะตกใจหน่อยสิทำไมล่ะโอ้โหมันติดดีนี่
ทำไม โอ้โหทำไม
ปาดเดียวเลย
มันติดดีดิมขูดหนาขนาดนั้นอะ อ่ะเบอร์หน่อยเราเบอร์หน่อยอุ้ยเธอ
คะ
เอาจริงๆเข้ากับผิวของเธอ
อ่ะ เบอร์อะไรเนี่ยเบอร์ 1
เบอร์อะไร 01อ่ะลองของปุ้ยเบอร์01เหมือนกัน
ดีมากตอนนี้ลูกค้ากดได้315 นะเวลาจะหมดแล้วนะรีบจิ้มนะ
เฮ้ย มันกลืนไปกับผิวเลยนั่นแปลว่าไม่ว่าจะเฉดผิวสีไหนก็คือแป้งเนี่ยไม่ลอยไม่โป๊ะ
ใช่ เลิศจึ้งและหน้าพี่ตอนนี้พอเติมแป้งเข้าไปคือมีความแบบ ฉ่ำ glow มากผิว glow ผิวกระจกอ่ะแกทาแล้วแกผิวเหมือนแบบผิวกระจกเลยผิวดี
เธอไปล้างหน้ากลับมาเดินออก
ผิวสวย ล่าสุดกูไปอ่านของม้อยเป็นแป้งอ่านของแป้งเป็นม้อยละ ทาทับสิวได้ไม่อุดตัน
ตอนนี้ไปที่เท่าไหร่แล้วคะ
ผิวสวยแบบ counter brand คุมมันไม่หนาไม่หยาไม่ลอยนะคะกดในตะกร้าได้เลยนะคะผิวสองสีใช้เบอร์ไหนคะ
กดเลยจ้า
ให้สุดเด้ให้สุดเด้ให้สุดเด้
แล้ว
ตั้งแต่ดังเป็นกระแสเนี่ยมาทำงานไม่ตรงต่อเวลาเลย
ใช่
ใช่เมื่อก่อนเนี่ยนั่งอยู่ทั้งวันทั้งคืนพอตอนนี้เริ่มรับงานแล้วก็มาช้า
ใช่ จริงโอ้โห
มึงนี่นะ
กูยังไม่พูดอะไรเลย
กูด่ายายปุ้ย
ทักไลน์ไปไม่ตอบแต่ก่อนเจ๊มีเรื่อง
ไอ้ พูดไม่ได้
ไม่ได้
ตาข้างเขียว
มึงจะให้กูตอบยังไงล่ะ
โอเคโอเค
เออมึงจะให้กูตอบยังไงล่ะเจ๊
แม่หนูแบบยุ่งมากเลยเดี๋ยวหาคิวให้นะ
ก็เลยบอกว่าคุยกับเจ๊กันค่ะ
หนูหยุดเวลาให้พี่ทักทายกันก่อนอะ
เอออ่ะ
ไม่ทักหรอก
เอาไปต่อไป
เฮ้ยทักหน่อยทักหน่อยตอนนี้
เอาหยุดเวลา
ดังละอ่ะ สนิท
เออสนิทละ
แค่นี้เหรอเป็นจะสนิทแล้ว
สนิทละสนิทละ
สนิทแล้วคนสนิทไม่นางชอบแบบว่าออกตัวแทนฉันเวลามีดราม่าอะไร
เช่นเรื่องอะไรดราม่าอะไร
อย่างครั้งลูกคนแรกไม่เปิดหน้าลูกอย่างนี้ก็แบบมันเป็นยังไงคุยกันว่าไปโรงเรียนแล้วมันก็ต้อง เหมือนแบบ
อ๋อ
เออ
คนอื่นถ่ายรูปลูกเรานู่นนี่นั่นเราก็เลยเปิดก็เปิดนะนี่ก็แบบสภาพจิตใจไม่ดีเนาะแม่ลูกอ่อนยายนี่ก็แก้ข่าวให้พูดให้
โอ้ยเลิศเขาบอกว่าเทียบสีแป้ง3สีให้ดูหน่อย
เออ อ่ะ
อ่ะเทียบ
มาจาก นี่นะคะสีแรกเบอร์อะไรเนี่ยเจ๊
ทักลูกฉันยัง
ทักแล้วทักหลาน
แล้ว
อันนี้เบอร์
แล้วจุ๊บ
จุบด้วยหรอ
หนึ่ง
จุ๊บหลานแล้ว
เนี่ยมึงต้องใช้เลยบูมกูจะบอกเลยนะ
อืม
เบอร์หนึ่ง
ว่า แป้ง ปกปิดขนาดเนี้ยเดี๋ยวดูเราจะกบหลุมตรงไหนนะสามเสนปะที่มันหลุมถนนถล่มอะตรงไหนนะสามเสนเหรอ
อ่ะ อุ้ย อ่ะเจ๊
อ่ะอันนี้คือเหตุการณ์สมมุติว่าถนนพังอ่ะเป็นหลุม
อันนี้เบอร์สาม
ค่ะ
เบอร์สามจะเป็นแบบนี้จะเข้มเข้มนิดนึง
โอ้ยแอนจะบินแล้ว
เอางี้หนูเปิดให้ดูสามเฉดทุกคนก็จะเห็นชัดอ่ะพี่หนูขออนุญาตค่ะ
หุย หุย
อืม
ดูหนึ่งอ๋อหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
มึงไปหาหมอเหอะจริงไปหาหมอ
เขาคุยกันเมืองแกบอกไอ้กูปิดฟิลเตอร์ตั้งแต่เริ่มไลฟ์เลย
อ๋อเหรอ
กูบอกกูไม่เคยใส่
ใช่เพราะว่าวันนี้เรามาในงานของผิวเราจะต้องแบบว่าเปิดไปเลย
เออ
มีสามเบอร์อะ
จริงๆกวินชอบบอกให้ปิดไฟด้วยนะเพราะว่า
ว่าไม่เป็นไร
หน้าฉันสว่างได้ด้วยตัวเอง
อืม เออ
หลังจากที่ใช้สกินซิสต้า
เจ๊มึงเห็นไหมเนี่ยมึงเอาสคบวางไว้สิ
เนี่ยหนึ่งสองสามดูเอาเองค่ะสามเบอร์
เออ
เอาเบอร์ไหนคือเอาไปเลยแล้วหน้าพี่ปุ้ยคือสวยมาก
เธอใช้เบอร์อะไรอ่ะผิวอ่ะเธอต้องวิเคราะห์หน่อย
ฉันใช้เบอร์01
เจนนี่ใช้เบอร์อะไรอ่ะผิวเจนนี่
จริงๆ 01
เมื่อกี้เบอร์หนึ่ง
อุ๊ย
เบอร์เดียวกันงงปะ
แล้วกูอ่ะเจ๊
อย่าใช้มึงเดี๋ยวแบรนด์เขาตกต่ำมึงไม่ต้อง
ชอบป่ะ
จริง
ชอบชอบ
มึง
อ่ะอีก4 นาทีอ่ะหนูให้อีก 100หนูให้อีก100 ตลับให้อีก100ตลับไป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 ตัว
อาบน้ำ กูว่ามึงต้องอาบน้ำก่อน
moisture retinol ใช้ได้อายุ15 ปีขึ้นไปนะคะ ลูกค้าถามเข้ามาแล้วก็มันอ่อนโยนทารอบดวงตาได้ด้วยใครที่ดูพวกเรามา3วันติด9วันติดเนี่ยเอาไปทารอบดวงตาได้เลย
อืม
พอเธอใช้อยู่ตั้งแต่ไลฟ์ใช่ไหม
ใช่ ทุกวัน
เออต่อไปนี้บูมเจนจะใช้กันทุกวันค่ะ
ทุกวัน
เพราะว่าต้องไลฟ์อีกนาน
ใช่ค่ะต้องอะไรอีก
เอาเหลือ 39วินะคะ ให้กดอีก
เอาเลยกดเลยค่ะทั้งแป้งแล้วก็เซรั่มจริงๆราคาเนี้ยเรียกได้ว่าเป็นซื้อไปลองใช้
100 ชิ้นจะเอามอยหรือแป้ง
อืม
ถ้าเกิดว่าไม่ดีอ่ะไม่ต้องอีกเลยแต่
คิวดารา
ยืนยันว่าของดีจริงๆแล้วเขาเข้าอะไรนะเข้าอะไรนะ
คิวดาราเขียนว่าไหนใช่ไหม IPO มหาชนแล้ว
มหาชนแล้วนั่นแปลว่ายอดเติบโตแปลว่าสินค้าดี
ถ้าไม่ดีคุณปุ้ยไม่รับรีวิวค่ะเพราะว่าเขาเป็นคนเรื่องเยอะเม็ดเยอะเป็นคนลำไยเป็นคนแบบเม็ด
เป็นคนคาร์ดเป็นคนคาร์ด
เป็นคนคัดเป็นคนที่รู้สึกว่าอะไรไม่ดีไม่เอาเลยเพราะว่าพี่ปุ้ยเป็นคนบอกว่าบูม
เอาค่ะเอาค่ะตอนนี้เอาค่ะเยอะเม็ด
เอา
เอาหมด
เยอะไม่เป็นไร
เจ้
อ๋อพูดเล่น
เอาหมด
ไม่นี่เป็นคนที่ชอบลองใช้ของแล้วก็เอามารีวิวเราจะได้รู้ว่าผลของมันเป็นยังไงเพราะว่าตัวเราอ่ะมันต้องใส่ความน่าเชื่อถือนึกออกมาถ้าของไม่ดีขายไปแล้วโดนคนก็ไม่กลับมาจ้างเราเหมือนกันมันกระทบกันเป็นทอดๆแหละ
อืม
พี่ทำอะไรน่ะ
กดไลค์ให้ไง
กดไลค์เพื่อเปิดการมองเห็นตอนเนี้ย 5 ล้านแล้ว
ดูเห็นไหม นี่คือพีชีพนะคะพีชีพพี่ชายคือพีชีพมาก
มีของกินไหมวันนี้
คิดถึงอ่ะนี่ไปไหนมาทำไมมาช้า
คิดถึงสิเจ๊ หืม
ทำงานเหรอ
ไม่
มึงไปเป็นอาจารย์อะไรกับเขาอะงง
เป็นอยู่แล้วเป็นตั้งนานแล้วใช่มึงเป็นอาจารย์เป็นอาจารย์พิเศษ
จริงเหรอ
แม่รักบ้านทัวร์ยัง
สอนที่มหาลัยหอการค้าไทย
สอนเกี่ยวกับการตลาดอะไรเงี้ยเหรอ
อย่าลืมเด็ดขาด
ใช่ marketing สอนปีสามสอนเด็กปีสาม
เลิศ
ฉันเป็นอาจารย์ฉันจบปริญญาตรีแล้วก็ต่อโทที่นั่นแล้วก็คิดว่าจะต่อด็อกเตอร์ต่อ
อาจารย์ใหญ่
yes
อาจารย์ใหญ่
อาจารย์
มึงจะเป็นอาจารย์ใหญ่
อาจารย์ใหญ่ อาจารย์ใหญ่กูรอวันที่มึงเป็นอาจารย์ใหญ่ จริงจริง
ขอบคุณนะเจ้
จริง
จะไม่โดนทะลุทะลวงเหรอแม่
ขอบคุณนะ อืม
ชอบปะ
นะอ่ะ
เออ
ชอบปะ
ชอบ
มึงหมาอยู่กับใครมึงมาไลฟ์ 3-4 วันกูถามมันกูอยากรู้
อืม
แม่หมาเขาก็มีคนดูเขาเข้าใจ
อ๋อเขามีพี่เลี้ยงแล้วแต่ก่อนถามกูหมามึงเลี้ยงไงวะไม่เคยเลี้ยงหมาเลยแต่อยากทำบุญตอนนี้หมามีพี่เลี้ยง
สวยมากสวยมาก ผิวโกผิวกระจกนะเปิดไฟให้ผิวเลยนะตัวเนี้ยอ่อนโยนแล้วก็ทารอบดวงตาได้นะคะโปรวันนี้ราคา
ครับ ครับลูกครับ เตียงไซอันหรอ
ได้กันแดดด้วยเหรอ
ได้กันแดด
แป้งตลับก็ได้กันแดดด้วยอุ้ย
เอ้าแล้วยอดมันหยุดได้ยังไงอ่ะหรือว่ามัน
ยังไม่หยุดหนูนี่วิ่งอยู่นี่
อ๋อนี่
เดี๋ยวนี้บอกอุ้ยเลิศ
ว้ายอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว 150,000 150,000
นี่ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ทุกคนทุกคนทุกคน
ทำไมคะ
ให้กันแดดด้วย
ให้กันแดด
ใช่
โอ้ยเลิศอยู่นะ
อ่ะ
สามซอง
แป้งตลับให้กันแดด
สามซอง
เรตินอลให้กันแดดด้วย
อืม
สามซองครับสามซอง
เออไหนพี่ลองขายสิพี่ดู
โอ้
อ่าพี่กวินพี่กวินขายเร็ว
อ่ะอยากให้กวินลองอยากให้กวินลองขายอ่ะเธอ
โห
ขายแบบเรียวๆเลยขายแบบเรียวๆเลย
Skin Sister Moisturizer Retinol Vitamin C ผมยังไม่รู้เลยว่า retinol คืออะไรเธอ retinol คืออะไร
เธอเท่มากเลยตอนเธอพูดภาษาอังกฤษอ่ะเอาอีก
อุ้ย
อ่า
มันมีส่วนผสมอะไรบ้าง
อุ้ยเต้มึงดูสิเขารักกันนะมึง
มีส่วนผสมอะไรบ้างเธอพูดไปเลยพูดไปเลยที่รักพูดไปเลยที่รัก
รักกันค่ะ
Skin เฮ้ยอย่าเดี๋ยวลูกคนที่สามมามันเหนื่อยแล้วด้วย
พูดไปเลยเร็วเร็วที่รักพูดอีก
Skin brightening, three times natural retinol, vitamin C, collagen, and moisturizer. It's good for your skin, and you can use it since you are 15 until you go into
มัวไหม
an adult woman.
เธอหน้าเหมือนนายแบบนิเวียเลย
ใครนะ
ขายของขายของ
ไปของขายของหน่อย
ไม่ได้ขายผัวเนาะขายของ
ขายของหน่อย
ไปไปไป900,000ไปกับแบรนด์ของ
สกินซิสตา
Skin Star ครับ
จำได้จำได้แค่อยากว่าพี่พูดได้หรือเปล่า
แล้วเขาบอกด้วยนะว่าเราสามารถที่จะแบบผู้หญิงสามารถใช้ตั้งแต่อายุ15จนถึงอายุเยอะได้ด้วย
ตั้งแต่เริ่มเป็นเมนจนหมดเมน ใช้ได้
พี่มีเมนอีกไหม
คิดว่ามีอยู่
มาเหอะเมนอะมาเหอะ
ทุกวันนี้ลุ้นขอให้มาเถอะเมนลุ้นทุกเดือนเลย
เออ
ถ้าไม่มานี่สาม
แต่ก็ดีนะสาม
เอาอีกปะเอาอีกปะ
กำลังดี
เหรอ
โอ้
กำลังดี
ไม่สามไม่เธอผัวเธอต้องได้ลูกชาย
สองกำลัง
คือเขาอยากได้ผู้ชายมากแต่ว่าหนูแล้วหนูท้องนั่งอะไรให้พี่ๆอย่างเงี้ย กดเลยค่ะลูกค้า
อ้าวครีมทาท้องไง
เออว่ะ
ไม่ไม่แต่ที่ผ่านมามันก็เป็นอย่างนั้นนะไลฟ์วันสุดท้ายนะไลฟ์ยันวัน
เออ
ก็ผ่าตัดเสร็จก็เสร็จก็อะไรเลย
สุดท้ายก่อนคลอด ไลฟ์เลย
อ่ะโอเคนะตอนนี้ขายได้500,000ขอบคุณสกินซิต้าค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เก้าเก้า
9
ของลูกค้าด้วย อ่ะ นี่มีลูกค้ากางเกงไว้เมื่อกี้
แต่เนี่ย
อ๋อ
ทั้งหมดนะคะ 1,800 ชิ้นอีก100 ชิ้นไหม
ไปอีกร้อยชิ้นอีกร้อย
หนูอยากได้ค่าคอมไป
อีก100 ชิ้นไหมสกินซิสต้านะคะแบรนด์ที่เก่งเรื่องผิวเรื่องสิวแพ้ง่ายนะคะมาเลยค่ะกดไปอีกค่ะกดไปให้ได้เท่าไหร่อ่ะให้อีกสัก 100 ออเดอร์แจ้คุณ 100ออเดอร์100ออเดอร์
เอาร้อยออเดอร์มาเลย
100 ออเดอร์
100 ออเดอร์
เออ
กดครับกดครับผมกดเลยครับผมแงนแงนกดครับผม
เริ่มละเริ่มละ
แงนแงน
พี่ขายแบบน้ำไหลไฟดับเขาดาว1 ล้านไปกับพี่เลยปะ
เออเอา มา ขายแบบไม่ต้องหายใจค่ะคุณปุ้ย
เขาดาว 1 ล้านไปกับพี่ปุ้ยเลย
อ่ะมาค่ะตัวนี้นะคะ Moisture Retinol นะคะอันนี้สำหรับคนที่ต้องการผลัดเซลล์ผิวแบบอย่างอ่อนโยนแล้วก็ smooth ที่สุดแล้วก็มันก็มีคอลลาเจนแล้วก็วิตซีด้วยเพราะฉะนั้นช่วยในเรื่องความกระจ่างใสแล้วก็ผิวแน่นผิวเด็ก
ให้กันแดดไปด้วยอีก3 ซอง
ให้กันแดดไปอีก3ซองนะคะในราคา349ซึ่ง
4 ชิ้น
ราคานี้หาไม่ได้แล้วปกติราคาเท่าไหร่คะ
795
795อ่ะวันนี้ลดไปเลยครึ่งหนึ่งแล้วก็แถมกันแดดให้ไปทดลองใช้อีก3ซองทั้งหมด4 ชิ้นในราคา349
เลิศ
กันแดด SPF 50บวก PA บวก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 นะคะ
เออ
ก็คือกันกระสุนได้ด้วยล่ะกูว่าถ้าเกิด
โอ้
FPF ขนาดเนี้ยอะ
สวัสดีสคบค่ะ
เออ มึงเนี่ยผู้ปกครองย่านนั่งอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ
มากันหมดเลยนะคะ
โอเคค่ะ
เออ
ต่อไปนะคะเป็นงานแป้งจะบอกว่าหลังจากที่เราผิวดีแล้วเนี่ยใครที่ยังมีเหลือร่องรอยของหลุมสิวอะไรอยู่อย่างเช่นอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะสามารถโบกแป้งผสมรองพื้นไปได้เลยซึ่งคนที่เป็นสิวเป็นอุดตันใช้ได้มันจะไม่เพิ่มความสะสมหรือไม่ทำให้ก่อเกิดสิวเพิ่มนะคะตัวนี้จะบอกว่าคุมมันกันน้ำกันเหงื่อ
ค่ะ
อืม
ราคาผิวสวยในราคาน่ารักน่ารักแต่คุณภาพ counter brand อ่ะมีสารสกัดของ
เออ
skincare ซึ่งเป็นสารสกัด skincare ที่ในปริมาณที่เทียบเท่ากับบำรุงแบบจัดเต็มเต็มเต็มเลยเอามาผสมในแป้งแล้วเขาก็ ทาทับสิวได้
รถหนัง
จะล้านแล้วจะล้านแล้วเร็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 ว
ค่ะ
อ่ะจะบอกว่าความปกปิดแค่ไหนกบสีปากบูมตอนนี้สีปากบูมซีดมากเหมือนมึงแดกแป้งมัน มึงน่ารักเกิน
ทำไมเจ๊ ไม่ก็ทำไงเจ๊บอกปกปิดไงแล้วก็ปกปิดให้ดูเลยเนี่ยนะ
มึงจะเป็นอาจารย์ใหญ่แล้วนะ ว่า
ใกล้ละใกล้ละ
เป็นอาจารย์
นะครับ
กบปี
ใหญ่แล้ว
ปกปิดดีมาก
กบสีปาก
30,000สุดท้ายใครจะซื้อ
มาเขาดาว 30,000สุดท้ายค่ะ
Moisture Retinol หรือว่าแป้งตลับนะคะกดได้เลยนะคะทั้งคู่ให้กันแดดไปอีก3ซองก็คือ4ชิ้นในราคาที่จับถึงจับต้องได้349
จ้ะ
บาทนะคะก็คือได้กันแดดอีก3ซองอะมึงกันแดดซองหินึ่งเนี่ยเกือบ100นะ
เล ศ
349ไม่ใช่ได้แค่สินค้าไปแต่ว่าได้งานผิวระดับ ดาราฮอลลีวูด
นี่ไปลองรีวูดละพี่กู เนาะจัดมาด้วยนะ น้ำอะไรกับของน้องด้วย พี่กูออกนอกโลกแล้วดีไม่บอกดาราอวกาศ
เอาแล้วนะอ่ะแล้วก็มีอะไรอีกคะ3ตัวละมาเร็วๆเร็วๆจะเข้าดาวไปด้วยกันนะคะ
จะอีก 17,000 อีก 17,000 17,000ได้ล้านหนึ่งแล้
ไอ้ 17,000ได้ล้านหนึ่งค่ะ
กวินร้องเพลง
ว
จริงๆ คือต้องบอกก่อนนะว่าถ้าใครติดตามคุณปุ้ยนะคะพี่ปุ้ยเจ๊ปุ้ยเนี่ยจะรู้ว่าแกเป็นคนที่คัดแบรนด์มากแกเป็นคนที่คัดแบรนด์มากกว่าจะรับแต่ละแบรนด์ได้แกเอามาใช้ก่อน
ถ้าจ่ายถึงก็มา
เออ
พี่เจ๊
คัดเป็นตัวเลข
ไม่พอจ่ายปุ๊บก็ต้องเริ่มใช้สิ
ไม่สกินซิซ่า ใช่ฉันอะใช้สกินซิซ่ามาโดยตลอดแล้วก็คือมีความผูกพัน
ใช่
บูมเอาหัวหลบนิดนึง
กับแบรนด์นี้พอ สมควร เพราะฉะนั้นอะก็คือ
เออเฮ้ย1 ล้านพี่กวินจะ1 ล้านแล้วนะล่ะ
ถ้า 1 ล้านกวินร้องเพลง อย่าบังเลขอย่าบังเลขอีโบมหัวบ้านอีโบม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ กวินร้องเพลงไหม
เอาร้องเพลงอ่ะพี่ก็พี่ร้องเพลงหน่อยจ้ามา
มีคนพิมพ์ว่ากวินร้องเพลง
มาพี่เอาร้อง
เอ่อ
เธอ
หน่อยพี่ เดี๋ยวหนูเอาของทางบ้านมารอพี่ร้องไปรอเลย
เอาร้องเลยร้องเลย
จังใดก็บ่ฮู้เดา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 ไม่เอาเพลงเอาเพลงเอาเพลงดีๆก็ได้
อ่า มันเร็วอยู่ข้างหลัง
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็หน่อยเอาร้องเพลงก่อน
อะไรร้องเพลงอะไรร้องเพลง
อะ Rocket to the Moon อะ Rocket to the Moon
แดงเกินเป็นจากไหน
ลูกจะได้ร้องด้วยได้
เอาร้องแล้วพี่
อ่ามาร้องด้วยกัน
แดงเกินคุณดาวทำตัวไม่ถูก
เอาเพลงอันที่แทนชอบได้ไหม
อ่ะ one two three มา
Let's get
Let's get อะไร
ช่วยประสานเสียงคนละ
อ๋อโอเค
เอาเลย
Let's get on a rocket ship and ride to the moon. There will be my heart waiting for you, my baby.
My baby
And this time around, yeah, I will be waiting, be waiting for you, my dear.
ขอมากค่ะดีละขอมาก
เออเห็นไหมล่ะ
อันนี้เหรอ มาต่อไปค่ะ
ไป
ขอบคุณนะคะแพรโอ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะพี่กวิน
เฮ้ยอะไร
กดเลยนะคะสบู่หน้าใสน้ำผึ้ง
คิดถึงนะ
สบู่ของทางบ้าน
ในเจนนี่นะคะทุกคน
มาจากขอกระมังนะคุณแม่คุณ
ขอกระมังหน่อยพี่ปุ้ยมาอีกนะ
พี่ปุ้ย
เออได้ได้
ไม่นะ
Say bye bye.
มา
อะไรอะปาปายา
Say bye bye. Give her a hug.
ขอโต๊ะเดิมบัวจ้ะโต๊ะสองตัวเดี๋ยวผมจะล้าง
เอาแล้วนาเจนให้ไปเลย
อุ้ย เฮ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทำโปรไว้หรือยัง
สวัสดีค่ะอุ้ยตื่นเต้นแป๊บนึงนะแต่งหน้าไม่เสร็จเลยแป๊บนึงค่ะ
สกายกินต่อเลย รวมสกายอ่ะ ทำโปรไว้ยัง
ค่ะเรียบร้อยค่ะเรียบร้อยค่ะ
ขายเลยลูกเดี๋ยวพี่จับเวลา
มา กระมังเลยจ้ะแม่
สบู่หน้าใสมะละกอน้ำผึ้งสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนค่ะ อุ้ยพี่รีบเกินอุ้ยแต่งหน้าอุ้ยช่างมันสบู่หน้าใสมะละกอน้ำผึ้งนะคะทุกคนเอาใครเป็นสิวกดเลยใครว่าเป็นสิวก็ต้องกดแค่นั้นใครไม่เป็นสิวใครหน้าเนียนใสแล้วไม่ต้องกดไปเลย